เล่นอะไรดีกว่า ลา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  อุ๊บห้าสิบเจม เย้ วันนี้ครบหกวันแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะได้ตั๋วแล้ว เอาตัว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  วันนี้จะมาเอาตัวไปฟาดหน้าเรา อย่าบอกนะว่าเมื่อวานฉัน เมื่อวานฉันลืมดูเอลเหรอเนี่ย